สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดต ที่แจ้งไว้คลิปก่อน ว่าจะใส่ กันแข้ง ของยี่ห้อ Enlight ใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะคลุมมาถึงกระเดื่องนะครับ ด้านหลัง ตรงนี้ อันนี้ให้ดู บรรยากาศ ส่วนที่เพิ่มเติมก็จะเป็นตัวกระจก กระจกข้าง อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆ วันก่อนผมลองเอา เขาเรียกอะไร ตัว อุดเสียงปลายท่อ ตัวเนี้ย ผมลองเอาใส่แล้วรู้สึกว่า ขับไม่สนุกครับ เสียงเบาขึ้นมานิดนึง ผมก็เลยเอาออกแล้วครับ ขี่สนุกกว่า แล้วก็ จะแจ้งว่า หลังจากที่เอา รถไปใส่กระจกมากับกันแข้ง นี่ครับ ล้มครั้งแรกครับ เรียบร้อย ลงใส่มาวันเดียว แตก อันนี้คือสภาพ แต่ว่ารถก็ไม่มีรอยครับ อันนี้เป็นรอยขี้ฝุ่นนิดหน่อย ล้มเมื่อกี้นี่ครับ แต่ว่ารถไม่เป็นรอยอะไรสักอย่างครับ ไฟอยู่ครบ ขี่ขึ้นเนินครับ แล้วก็ล้ม เออนี่ก็ไม่เป็นไร ไม่มีรอยสักอย่างครับ มีแค่ตัวกระจกข้าง ตัวนี้ แตก ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ตัวนี้นวม อันนี้ผมทำเองนะครับ ดี ไอ วาย ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวต้องไปซื้อกระจกข้างใส่ใหม่ครับ กาดแข็ง แน่นครับ ปึ๊ก วันนี้มาเชียงใหม่ครับ บรรยากาศ ตามนี้ครับผม ก็เดี๋ยว จะเพิ่มใส่เป็นกระจกครับ ที่เหลือก็น่าจะเป็น ตัวครอบ กันร้อน อันนี้มีประโยชน์ครับ กับกันรอยที่จะเพิ่มเติมนะครับ ดูจากอุบัติเหตุเมื่อกี้นี้ก็ ดีว่ารถไม่เป็นรอยนะครับ ไม่เป็นอะไรสักอย่าง อ่ะ มีตรงนี้ ก็แทบจะไม่เป็นอะไรเลย มีแค่กระจก หัก โอเค ก็ตามนี้ครับ